สวัสดียามบ่ายพี่น้องชาวเหนือทุกท่านค่ะ มาแจ้งเรดาร์ตรวจฝนเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันนี้ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลาง จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอปาย อำเภอขุนยวม จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่อาย อำเภอฝาง อำเภอเชียงดาว อำเภอชัยปราการ อำเภอเวียงแหง อำเภอกัลยาณิวัฒนา อำเภอเสมิง อำเภอแม่แตง อำเภอพร้าว อำเภอแม่แจ่ม อำเภอแม่วาง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงราย อำเภอเวียงป่าเป้า อำเภอแม่สวย อำเภอพาน อำเภอแม่จัน จังหวัดพะเยา อำเภอจุน อำเภอเมือง อำเภอดอกคำใต้ อำเภอเชียงคำ จังหวัดลำปาง อำเภอเมือง อำเภองาว อำเภอแม่เมาะ อำเภอแม่ทะ อำเภอเกาะคา อำเภอห้างฉัตร จังหวัดแพร่ อำเภอวังชิ้น อำเภอลอง จังหวัดน่าน อำเภอท่าวังผา อำเภอเมือง โดยกลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางเหนือค่ะ หากมีเรดาร์ครั้งต่อไป กี้จะรีบมาอัปเดตข้อมูลให้พี่ๆน้องๆชาวเหนือได้รับทราบ ตกหรือไม่ตกอย่างไรมาคอมเมนต์มาแจ้งข่าวกับ Tida Channel ได้นะคะ คลิปนี้กี้ขอลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย